กูพลาดไปหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมังกี้มันจะมาหลอยบ้านฟิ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 นตื่นฟิน
Hellborn Tower just got wrecked.
ฟิน ฟินตื่น
ระวัง
เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับพบกันกับผมนะ ruby เช่นเคยนะครับรายการ introgamer กันอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ซีรีส์ทยานสู่1700นะครับผม part ที่3นะฮะ ก็นะตอนนี้ ID นี้ครับผมมาเล่นที่ ID The Bag นะครับผมจาก part ที่แล้วนะที่เราเล่นค้างไว้นะครับผมสแตมอยู่ที่ 1690นะอันนี้ไม่ได้เล่นไปได้ปรุงแต่งเพิ่มเลยนะผมก็มันอยู่ไงก็อยู่งั้นนะ โอเคมาเลือกฮีโร่นะครับผม โอเคนะผมก็เดี๋ยวให้คนอื่นไปกลางก็ได้ครับผมไม่ต้องไปเล่นเองนะเล่นกลาง ก็ที่กด nomad มานะผมเพราะว่าจะเอาให้มันเล่นง่ายนะเพราะเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า late ทีมเราจะเกิดเปล่านะผมก็เลยกด nomad มานะผมทีแรกจริงๆถ้าเกิด nomad นะถ้าเอามาเล่นใน CM นะไม่ต้องเล่นแบบเหมือน normal ก็ได้นะผมส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้ normal เขาจะเอา nomad มาทำ carry กันค่อนข้างเยอะนะผมเพราะว่า skill มันค่อนข้างแรงนะแล้วก็อเนกประสงค์มากพอๆกับ Scout เลยนะผมก็ เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มเร็วด้วยนะ
ระวัง
แต่ถ้าเอามาเล่นใน CM ก็ไม่น่าจะต้องออกเป็น fury หรอกนะก็น่าจะออกเป็น Wind Walk แล้วไล่ฆ่าเลยนะ ทีมนู้นก็มีแต่ฮีโร่นิ่มๆนะผมน่าจะเก็บ kill ได้นะถ้าได้พวก Wind Walk อะไรอย่างงี้เนี่ย โอเค อัปเดตกันนิดนึงนะผมสำหรับไอ คลิปไอ้นั่นนะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปพวกคลิป normal นะผมได้ทำลงไปแล้วนะสำหรับคลิป normal ก็ไปดูไอ้แป้งยินนะแป้งเย็นตางูนะ เพื่อนผมเองนะก็นั่นแหละครับอันนั้นเป็นคลิป normal นะผมเป็นตัดมาจาก replay นะตอนตานั้นเล่นเห็นแล้วมันเล่นแล้วหัวร้อนมากนะผมก็เลยเอามาทำคลิปเลยนะไปขอมันแล้วนะ
ระวัง
มันก็ให้นะก็เลยเอามาทำคลิปนะผม ก็ไม่ต้องไปด่าอะไรมันนะก็มันรู้ตัวเองอยู่แล้ว <laughs> ดูคลิปก็น่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วนะโอเคไม่ต้องไป ด่าพิมพ์ด่าอะไรกันนะ ก็เกรียนพยายามจะไม่ให้มีเกรียนมาโผล่อะไรในช่องอะไรมากมายนะรำคาญเหมือนกันนะ <laughs> โอเค แล้วเลนบนนะตอนนี้เป็นเมดเบนกับแดมเปียนะผม กลางมี Shadow Blade นะถือว่า เลนนู้นจัดเลนแปลกๆนะผมเอา Shadow Blade ไปยืนกลางนะจริงๆน่าจะเอาแดมไปยืน เขาคงมั่นใจใน step เขามากนะผมเลยเอาไปยืนกลางนะ แต่ไม่เป็นไรนะผม ถ้าเซอร์เล่นเป็นนะน่าจะกดเลนได้ยับนะ
I go alone. They will know no sanctuary.
โอเคนะผมเมดเบนน่าจะอัพเป็น บิงมานะ น่าจะคิวพอคิวน่าจะพอตอดเลือดยาวๆได้นะ อันนี้นะสังเกตดูนะที่ผมเข้ากับฮีโร่โดยที่ไม่ใช้ skill W เข้าไปนะครับไม่ใช่ตัวจริงเข้าไปเพราะว่า การ burst damage นะครับผมสำหรับตัว Nomad นี่นะถ้าเกิดเราใช้เอาตัวปลอมยิงเข้าไปนะแล้วก็เอาตัวจริงตามเข้าไปฟันนะจะเป็นการ burst damage ได้ดีกว่า โอเคถ้ากลางแดกไปแล้วนะผมก็ค่อนข้างถือว่าโอเคนะผ่านนะ stun ได้น่าจะเอาตายอยู่ ก็
เออเออเออ
น่าจะตามนั้นนะ
ใจเย็นๆมันไม่มันตายกูก็ตายอ่ะสองอย่าง
เออ <laughs> ก็น่าจะตามนั้นแหละ การ burst damage ของ Nomad นะครับผมก็คือการเอาตัวปลอมยิงเข้าไปนะแล้วก็เอาตัวจริงวิ่งตามไปเลยนะตามตัวปลอมเข้าไปเลยนะเพราะว่าเป็นการเหมือนเอาหลอกเอาตัวปลอมไปหลอกด้วยนะผมเนี่ยผมวิ่งไปอย่างเงี้ย ฟันเข้าไปฟันนะแล้วตัวจริงเข้าไปฟันนะถ้าเกิดเขาอยู่นอกป้อม
ต่อไปกันต่อไปกัน
จะเป็นอะไรที่แบบปวดหัวมากนะเจอเข้าไปนะ เดาไม่ออกนะว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะผมสามารถยิงแล้วยิงหลอกได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะยิงแล้วเอาตัวจริงวิ่งตามนะอันนี้มันจะ work กว่านะ แต่ว่า มันถ้าเกิดเอาตัวจริงเข้าเลยนะมันจะเป็นการเหมือนดึง skill เข้าหาตัวเองด้วยนะผมถ้าเกิดจับได้โดนจับได้ว่าเอาตัวจริงเข้าบ่อยๆก็อาจจะโดน skill ใส่นะก็เลยเทคนิคนี้ก็เลยเป็นเทคนิคที่ทำให้แบบ ทางนู้นหัวปั่นได้นะผม ถึงก็ต้องออกอายออกหวานเลยถ้าไม่ออกก็เละเทะนะทีมล่มจมเลยนะ ได้มั้ง นี่ผมทำการ พยายามลัดคลิป
ศัตรูหายไป
ถ้าส่วนใหญ่นะผมถ้ามีวิทเลคอยเลี้ยงเนี่ย จริงๆไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะเป็น CM นะเพราะว่ามันเป็น CM นะ หายไป ถึงคีป่าวะ นั่นไงชัดเจนไปฆ่าแม่งเลย โธ่ไอสัตว์ ไปแล้ว มึงสตันอะไร
ตัด แหลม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 
นั่นไงชิบหายแล้วมึง
นิ่มขนาดเนี้ยเนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
โอ้ตะกี้ผมหลอนเนี่ยที่ไม่ได้มองไอ้นี่เนี่ย
ไม่ฟอก
มึงสตันอะไรของมึงอีกแล้วไอชิบหาย อู้
ฟอก
ตันอย่างงี้
ต่อยมันก่อน
สตันอย่างงี้
It will be done.
กูนี่เครียดเลย
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวผมก็อันนี้ผมเล่นเมาๆหน่อย <laughs> เดินไปให้เขา skill เฉยเลยฮะ
You do as your master commands.
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวโอ้โหกลางแหลกไป2นะผมก็น่าจะมีเดี๋ยวจะน่าจะมีศพที่3ตามมาเร็วๆนี้นะ แล้วก็เล่นฟาร์มๆก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ step ผมยังไม่มานะไม่ยอมบวกนะวิทเลก็ตันว่าวบ่อยนะ เล่นเอาฮาๆไปก่อนแล้วนะ ไอใครที่อยากเล่นกับผมนะก็แนะนำว่าอย่าเล่นเลยดีกว่านะเพราะว่า เล่นกับผมนะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะตามอารมณ์นะผมถ้าเกิดอารมณ์อยากแบกก็จะเล่นดีชิบหายนะแต่ถ้าเกิดอารมณ์แบบส้นตีนส้นตีนหน่อยนะก็จะเดินไปแจกแจกแจกสักค่อนข้างส่วนใหญ่นะผม แต่เล่นดีของผมนี่จะมีแบบ skill พิเศษอย่างหนึ่งนะ skill ตาทิพย์นะผมสามารถมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะ <laughs> ข้างล่างน่าจะได้ kill นะตายเป๊ปเป๊ปน่าจะเอาตายนะข้างล่างโอเคนะสวยมันตามนั้นเนี่ย นี่ผมอยู่สักแป๊บเดี๋ยวแดมก็น่าจะเข้าแล้วนะ เดี๋ยวรอ ยัดเลยเดี๋ยวผมพยายามดึงสมาธิกลับมากับเกมต่อนะครับผม โอเคนะข้างล่างในเวนอคิวได้นะผม สอดเลือดไม่ทันนะ โอเคครับขายกินไม้ทิ้งไปเลยนะเพราะว่าแล้วก็ออกเป็นรองเท้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการ burst damage อย่างรุนแรงนะ stun ได้เอาตาย
พ่อมาพ่อมา ชายโด
โอ้กลัวอะไรมันโดนแจกไป2-3ตัว
ศัตรูหายไป
<laughs> ต้องกลัวอีกเหรอ
ศัตรูหายไป
นี่ไงสัตว์
ช่วยไม่ทันเนี่ย
รู้ยัง
ไม่รู้ว่าช่วยไม่ทันอะไรเงี้ยจะช่วยแล้วนะช่วยไม่ทัน คือตะกี้ก็ไม่คิดว่ามันจะกล้าเอานะ เพราะว่ามันเห็น
แข็งแข็งไว้แข็งแข็งไว้ฟิต
ไอ้ เมดเบน warp ลงป้อมนะมันเลยเอานะตะกี้ นี่ก็เล่นแบบเอื่อยๆไปกันนะ เพราะว่า nomad มันเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้มี skill ในการฆ่าแบบ บ้าพลังแบบเหมือนอย่างพวกเซอร์แบ็กซิงตันอะไรอย่างเงี้ยผม มันออก nomad นะเป็นฮีโร่ที่ออกเป็นแนวไปทาง carry ครับส่วนใหญ่นะครับผม skill ส่วนใหญ่แต่ว่ามันจะมี skill ช่วย kill อยู่นะก็ skill หนึ่งเนี่ย slow นะ ดึงกลับมาก่อนนะ ตาย เล่นที่อะไรของคุณเนี่ย <laughs> เอาละ เดี๋ยว โอ้ย รั่วเลย เสือกเล่นรั่ว ไม่เป็นไรนะผมก็พอได้อยู่นะ
Hey, stop touching that, you...
ที่จะไปโชว์ช่ำนะเลยตาย ประมาทไปหน่อยนะ
Hey, stop touching that, you...
น่าจะต้องปล่อยบนแตกไปนะผม
Legion Tower just got wrecked. Hellborn Tower just got wrecked.
โอเคตรงนี้เรามีดีคิกนะก็จะเล่นง่ายแล้วผมสามารถฆ่าแดมได้นะ การดูจังหวะเอาดีๆนะกดรีทิกให้ทัน แล้วก็ รอ
At once. Be patient. It will be done.
เปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดตอนนี้เปลี่ยนโหมดเป็นเอาจริงนะเดี๋ยวตายอีกนะ หลังมีตัวเห็นไหม กล้วยนี้อ่ะนะ ใช่ปะวะ
Hey, stop touching that, you...
ใช่ เอาซ้ายก็ได้นะ โอ้โหรอด ไม่น่ารอดมือผมนะแบบนี้
My path is clear.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
แล้วก็รอรูนนะ
เด็กๆไปน้อง
โอเคผมถือว่าเป็นผมเป็นตัวเลือกที่ถูกนะที่มาเอาไอ้ Shadow Blade นะเพราะว่า ตรงกลางแม่งตายกันเละเทะเลยนะ
I go alone.
โอเคมังกี้มานะผม
Hey, stop touching that, you...
หวาดไม่มีเลยนะเล่นยาก
With haste.
เป็นเบนฟาร์มล่างอยู่อะ
I go alone.
ซื้อไปเลย2 อันนะผมเพราะตอนนี้ทีมไม่มีหวาดเลยนะเล่นยาก มันปักหวานเนี้ย มันปักหวานที่เดียวกับมึงเลยเลยเป็นเนาะ
It will be done.
ถ้าจะเป็นหวานส้มนะ
With haste.
วิทย์ซื้อหวานแก้ได้ครับซื้อมานะ
เออเออ
Be patient.
แน่แน่รอด้วย ไม่ได้แดกหรอก
At once.
ปลอมปลอมตัวจริงเวล8
I'll take the fight to them. It will be done. I go alone.
ลัดคีไม่ทันผมแล้วนะเพราะว่ามันไม่มี skill พวก skill ลัดคีอย่าง skill 3นี่ของ nomad เนี่ย
To battle. It will be done.
nomad จริงๆมันก็มีหลายสายนะผมสำหรับการเล่นนะผมแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาออกเป็น Wind Walk เจาะเกราะนะผมอันนี้ก็เป็นสายมาตรฐานนะที่เขาเล่นกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดออก Wind Walk แล้วออกเจาะเกราะไปเลยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะผมก็คือการ kill ไม่ได้นะผม มันจะมีการไล่กันไม่ทันอะไรอย่างนี้นะถ้าสมมติ damage มันไม่พอนะซึ่งนะผมว่าถ้า จะออกจริงนะออกเป็นเกนจูโร่ก่อนที่จะออกมาเป็นในนั่นก็ดีนะ เห็นแล้วตาไม่ได้บอดมันติ๊กทีเดียวก็พอ ก็คือเขาส่งแดมตอนนี้เขาส่งแดมมาช่วยไอ้นี่นะ ถ้าจะมาฆ่าผมเร็วๆนี้
เนี่ยไม่ได้
โอเคนะผมก็ตามนั้นนะ
It will be done.
อันนี้ตะกี้มือเกือบไปไม่ทันเหมือนกันนะตะกี้มือเล่นมือเดียวนะ
บ้า
มาดิมา
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
พูเลย พูให้มันบิงมาพูให้มันบิง ซ้ายซ้าย
It will be done.
At once. I'll
นี่ไม่น่าจะไปบิงนะ
fight to them. I go.
ไม่น่าจะได้คิว ตอนนี้ผมต้องทำการหาตังออกวินวอล์กให้ได้เร็วที่สุดนะผมเพราะว่า เดี๋ยวถ้าได้ช้าเลยเดี๋ยวทีมจะชิบหายเอานะ
Sanctuary.
โจมตี
เอาเดี๋ยวมา
Be patient.
มีทำการเอาตัวปลอมเข้าไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห่นะ ไม่แห่เลย
หวานฟ้านะครับ
โอเคโอเค
With haste.
เพิ่มเอาจริงไว้
Smackdown. I'll take the fight to them.
นั่นแน่
It will be done.
อายาไปเยอะ
ถอยไป
ตัวปลอมต่อไปก่อนนะถ้าไล่ต่อน่าจะตายเองนะ
ถอยไป
ไปดิกลับมาดิ
My path is clear.
จริงๆน่าจะตั้งแต่ตันในนั่นแล้วอ่ะตั้งแต่ตันใน เมดเบดแล้วอ่ะมึงตันผิดอ่ะมึงน่าจะกลับเลย นี่น่าจะคิวได้นะ เอาวะ ไม่ได้นะวิ่งช้ากว่าครับโดนคิวสโลว์หวานฟ้าด้วย
ข้างนี้
นี่ถ้าผมกดรีทิกไปนะน่าจะเป็นการเปลืองนะผมมันหนีวิ่งธรรมดาได้นะ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว รู้สึกลูกเกมดูไม่ค่อยดีเลย9-17นะ สงสัยผมว่าน่าจะได้มี 3-4 part เลย <laughs> รู้สึกซีรีส์นี้จะจบยากนะผม
Done. Be patient.
จริงๆถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆมันน่าจะ1,700น่าจะไม่ยากเลยแต่ว่า นี่คือเล่นบ้าง มาเล่นบ้างอะไรบ้างอะไร มี Shadow Blade สายน่าจะเป็นสายอินนะเมื่อกี้ถ้าผมกดไปน่าจะโดนขวาเข้านะผมเลยเก็บ skill ulti ไว้ก่อนนะยังไม่กดเนี่ยเลยยังไม่รีบกด เอาได้อะ
At once. They will know
ลืมเลยขวา
sanctuary.
เอาได้นะแต่ว่าต้องไม่ใช่ผมเป็นคนเปิดนะ
Be patient.
Hey, stop touching that, you...
ประเด็นแล้ว ต้องฆ่า Shadow Blade ก่อนนะผมไม่งั้นเละนะทีม
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ทำการ slow ช่วยทีมนะ คิวไม่ได้ผมว่าผมตายเองด้วยเนี่ย คิวหาก่อนเนี่ย
โจมตี
โอเคครับครบ skill ไปแล้ว สวย
Thrice the hangman cried. You do as you master command.